ปิดก่อน gyro นี้ถอดง่ายไหม
Gyro นี่สายเจ็ต
ง่ายอยู่ทำไม
ป
ง่าย
รับได้
ไม่ต้องยกเครื่องบินยก gyro ออก
ลองอีกทีลอง test ใหม่
แต่ตัวนี้คือ
เนี่ย gyro เริ่มไม่ทำงาน
gyro ไม่ทำงาน rudder
เออ
ทำงานแต่ elevator
สายเจ็ตกระดกขึ้นลงตรงนั้นได้ครับมี gyro
ลองอีกทีนะครับ test ใหม่
คิดใหม่นะ
เซตกับคอมอยู่นะครับ
สตาร์ท
ไม่ test ไอ้ mounting
อาทิตย์ โอเค เอา ยก
tail up
ยิงวัน ขึ้น ลง ขึ้นค้าง นิ่ง ขวา
ขวา
อืม
ซ้าย
ขวา
ขวาค้าง
ค้าง
โอเค
ครับ
เอา
โอ้เซต gyro ครับ
มี stick